สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององอิงนะครับผมนะ นี่ครับหลังจาก ไปเดินเอ็กซ์ไซส์กับแม่เขาเสร็จสับมาเรียบร้อยครับ นอนต่อครับ <laughs> จะมามู ไหนเชอรี่ฮะ เชอรี่ น่าไม่ถูกเห็นมันกับเอฟซีพอพูดถึงเชอรี่นานๆแล้วถึงซองงันนาไปทางบ้านเชอรี่ฮะ <laughs> น้องเป็นอะไรนักหนากับเชอรี่ฮะฮะ น้องเป็นอะไรนักหนาฮะ น้องเป็นอะไรนักหนากับเชอรี่เชอรี่มาเหรอ ฮะ เชอรี่มาเหรอ อ่ะดูครับกับเชอรี่ไม่ได้เลยแกได้ยินชื่อครับผม
ไม่ชอบมายุ่งกับพี่โด
อย่าว่าแต่เห็นเห็นตัวครับแกได้ยินชื่อ
อย่ามายุ่งกับพี่โด
อืมดูครับ ห่วงเสียโดครับผม เชอรี่เชอรี่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ดูมันดูมันครับ มึน ไม่ได้มาหรอกเชอรี่ไม่ได้มา หยอกน้อง อ่า เออ ดี ไปดูบุญรอดกับดีดีก่อนครับผมเมื่อคืนปล่อยไปทั้งคืนนะครับผมเนาะ แล้วเนี่ยไม่ทราบไป ไอ้สนตัวไหนกับไปกาบนั่งวัวมา นี่นั่งวัวครับผมไม่รู้กาบมาจากไหน ตอนเช้าลุงเดียเห็นบุญรอดจะเคี้ยวกรุดกึดกึดอยู่ อ่า ดูกับ เอฟ ซี มึงไปได้หนังวัวมาจากไหนบุญรอดอ่ะอ่ะบุญรอด ก็ความซน ใครเป็นคนข้ามมาอ่ะ อ่ะ พ่อของเสียโดหรือว่าไงฮะบุญรอดฮะ หรือใครเป็นคนได้มาอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบกัดเนี่ยนะ อืม อ่า ซนกันทั้งคืนแล้วนะ นอนพักผ่อนดีๆดู ตึงอาบน้ำให้สะอาดแค่ไหนกะเขาก็เล่นชอบนอนดินมันเย็นนะครับผมเนาะ แชมพูจะหมดขวดแล้ว ถูกกับหน้าฝนนี่ <laughs> ได้ไม่กี่วัน แชมพูขวด สองตัว ปล่อยทีนึงครับไป สกปรกเลอะมาทีนึงปล่อยทีกันเลอะที อืม เออนอนพักผ่อนกันบ้าง เออ นี่เตียวตั้งคืนครับแล้วก็ซนไม่สาว่าไปได้นั่งนั่งวัวมาจากไหน ไม่รู้ เสียโด หรือว่าบุญรอดหรือว่าดีดี ครับมาครับแต่ตอนเช้าลุงเดียเห็นบุญรอดนั้น นอนแทะ เกี่ยวกรวบกรวบอยู่ลุงเดียนึกว่าอะไรทีแรกนึกว่าเป็นลังกระดาษครับ เดี๋ยวใจใจเดี๋ยวค่อยเอาไปฟังครับ เอานอนเร็วดีๆนอนนอนพักผ่อนนะ อ่ะลุงเดียรองไว้ครับผมรองให้มันสูง คืนเมื่อสองคืนนะครับกลัวฝนมันตกกันนะเมื่อคืนวาน เพราะฝนตกดินหน้าบ้านมันจะสูงทีนี้น้ำจะเทเข้ามาที่ปืน ยังไม่ได้ออกที่ครับ นะก็นอนที่สูงนะครับไม่ต้องนอนแช่น้ำเพราะคืนก่อนสงสารก็ทิ้งแล้วครับผม ป่าฝนมา กลางดึกครับผมฝนตกถึงน้ำท่วมนะครับมาถึงหินนะนี่หน้าบ้านนี่น้ำเต็มนะครับ ลุงเดียก็เลยห้าอิฐบล็อกห้าแป้นด้านได้มารองนะครับให้เขาอย่าแต่ยืนแช่น้ำนะครับมันนอนไม่ไอ้นอนมันนอนไม่ได้อยู่แล้วครับผม ดีใจกับทั้งสองตัวทั้งดีดีทั้งบุญรอด พอลุงเดียรองให้ที่สูงก็ขึ้นไปนอนครับ นี่รับแสดงว่าเตียวกันทั้งคืนครับซนกันทั้งคืน เอากับปล่อยน้องก็รับไป คือลุงเดียฮัดนะครับผมนะ คือให้จะทำเป็นให้เขารู้เป็นกิจวัตร คือประจำวันให้เขาติดเป็นนิสัยแหละครับ ว่าเออถึงเวลาตอนเย็นปล่อย อ่าปล่อยทั้งคืน เช้ามาเก้าขอก ลุงเดียจะเอาแบบนั้นแหละครับ โอ้ยเจอรี่มาจริงเลย โอ้ยเจอรี่มาเจอรี่ นู่นนู่นครับเดี๋ยวต้องไปบอกป้านาง <laughs> หยอกกันมู่อยู่กับเดียวนะครับว่าเจอรี่มาเจอรี่มา มาจริงๆด้วย มาเร็ว เดินมานี่มา <laughs> มาจริงเว้ยมาจริง <laughs> หยอกกันมู่อยู่ตะกี้นี่ เอออย่าเดินไปฝั่งโน้นนะ ไม่จะได้กับมู่โวยวายครับ เสียงดัง ตึงน้องอุงอิงกำลังนอนปักป้อนนะครับเช้าเช้าย้ายน้อง ปักป้อนเต็มทีไม่ต้องอะไรรบกวนนะครับผมนะส่วนปอเอกันตื่นแล้วครับผมตะกี้ มาแต่เช้าเลยนะเชอรี่อ่ะ อ่าเจอเน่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  เมื่อวานซืนเห็น ก็วิ่งตามไต่รถอ่า ฮะ ไต่รถเจ้าของครับเจ้าของก็ปั่นจักรยานลุงเดียลงกระจกนะครับเรียก <laughs> ไม่หันมองน้อย <laughs> เออเออเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเออแป๊บเดียว นะ แป๊บเดียวเดี๋ยวบอกบอกป้านาง เออป้านางซื้อไก่ให้อยู่ตอนเช้านะ คอยอยู่นี่นะ เออ ป้านางซื้อไก่ให้พอดีครับเมื่อวันซืนเมื่อวานรถตลาดอ้วนไม่ได้มาเนาะ เพิ่งมาวันวันนี้ครับ ก็เลยได้ซื้อแต่ว่าป้านางซื้อโครงไก่ไว้ให้ตั้งแต่วันก่อนที่ว่ารถ ไอ้น้องอ้วนมานะครับซื้อ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วสองโครงนะครับแล้วก็ ซับไอ้น้องเขากินหมดเลย แล้วตั้งแต่วันนี้เมื่อวานรถตลาดไม่มานะครับก็เลยวันนี้มาก็ซื้อเรียบร้อยครับ พอดีเลยบน <laughs> ยอกหมูอ้วน นู่นปู แกก็ห้าเศษยาที่ได้นะครับตอนยาไปเล่นๆ <laughs> มีตะกลาใบ แล้วก็ไม่ทิ้งเปล่านะครับผมนะเอาไม้วัวกิน เดี๋ยวนะเชอรี่นะแป๊บเดียวหิวยังอ่ะเชอรี่ อะ หิวยัง หิวยังเออแป๊บเดียวเดี๋ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียว อืมแป๊บเดียวเนาะ อย่าไปคุยขยะมานี่มา มานี่มานี่ไม่เอาไม่เอาเจอรี่มานี่ มาเร็วไม่ต้องคุยมานี่ แป๊บเดียว ปะนาง ปะนาง เจอรี่มาพอดี มาเร็วเดี๋ยวมันไป นู่นครับบอกปะนางแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวปะนางเข้าห้องน้ำแป๊บ คอยปะนางแป๊บนะปะนางเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเจอรี่นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะ ก็อยู่หน้าบ้านกับพูดเสียงดังๆไม่ได้นะครับแล้วก็พยายามดึงเชอรี่มาด้านล่างกับไม่ให้หมูวันนี้ <laughs> ไม่จะได้ โวยวายตอนนู้น ไม่ได้เลยกับเชอรี่ครับผมแม้แต่ว่า แต่ลุงเดียยอกเนี่ยกับปานางยอกเชอรี่มาเชอรี่มามันอย่างหายครับนี่ตาเห็น เชอรี่ไม่ต้องห่วงครับ สมสะเทือนแน่นอนครับ ไม่รู้เป็นอะไรกับเชอรี่หมู่อ้วน <laughs> ไม่ตุกจริงๆนี่เห็นเลยกล้องขึ้นทุกทีครับ โอเคนะครับเดี๋ยว อ่าเป็นนางซับไก่ก่อนนะครับเดี๋ยวนะเจอรี่นะ มานี่มา โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆอ่า นี่เออเออเอาให้ก่อนมามามา อืม อืม นี่กับลูกสาวบ่าวโทนมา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 เออ แป๊บเดียวแป๊บเดียว อย่าเฝ้าอย่า นี่กับลูกสาวบ่าวโทนนะครับเดี๋ยวเอาอาหารให้กินก่อนครับ เอา โอเคครับผม ลองอยากกินนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเจอรี่นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอาข้าวเจอรี่ก่อนครับผมปานางออกมาแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม